เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับมิเกลแซมนะครับ ย้อนความหลังกันหน่อยครับผมเราไปชนะอาเบรตันอัลเบียน สองหนึ่ง นะครับผมชนะเชฟฟิลด์เอซันเดอร์แลนด์ สองหนึ่ง นะครับผม ชนะอาคาร์ดิฟซิตี้นะครับผมสอง หนึ่งประตูต่อศูนย์ในอา เอฟ เอ คัพนะครับโอเคผมมาดูนี่หน่อยฮะ มีทีมอยากมาซื้อนักเตะเราผมค่าพลังหกสิบเอ็ดคนนี้นะครับอายุสามสิบสองปีราคาล้าน ล้านกว่าๆนะครับผมคิดว่าน่าจะโอเคไปแล้วกันนะครับ เนาะน่าจะโอเคไปแหละนะครับผมเพราะว่า อายุเยอะด้วยนะครับผมแล้วก็กองกลางเราก็มีหลายคนนะครับมีตัวที่จะปั้นได้อีกด้วยนะครับงั้นผมคิดว่าน่าจะปล่อยไปเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวลองเคาน์เตอร์สักหน่อยฮะ แต่ก็ถ้าเคาน์เตอร์ผมเดี๋ยวเขาอาจจะไม่เอางี้โอเคงั้นผมจะ ปล่อยเลยแล้วกันนะครับผมกลัวเขาแบบเอ้ยพอเรา ขอเพิ่มปุ๊บแล้วเขาไม่ซื้ออะไรเงี้ยผมก็เลยโอเคงั้นปล่อยไปเลยแล้วกันครับท่านผู้ชมโอเคครับผมไปแล้วฮะ แมตช์ต่อไปจะเล่นในฟุตบอลลีกวันนะครับผมใกล้จะจบฤดูกาลแล้วด้วยนะครับผม โอเคฮะเรียบร้อยฮะเดี๋ยวเราก็จะมี นักเตะหลายคนเลยนะที่จะเข้ามาหลังจากอ่า จบฤดูกาลนี้เนาะทั้งชนาธิปสงกระสินนะครับมีกองหลังจากเอซีมิลานเข้ามาเสริมทัพด้วยนะครับผม เนาะเผื่อเราได้ขึ้นแชมเปี้ยนชิพเนาะเราก็จะได้ไป นู่นนี่นั่นหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวจะไป training นะครับ training สักหน่อยเนาะก่อนที่จะไปแข่ง กับ อ่าในลีกวันนะครับ ของเราเองเนาะ โอเคครับผม training นักเตะแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยฮะท่านผู้ชม มีข่าวสารอะไรไหมฮะอ่ามีฮะ คนนี้เหรอต้องการสัญญาใหม่ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวผมจะต่อสัญญาให้ตอนนี้เลยแล้วกันนะครับผมดูซิว่าจะ ต้องการค่าเหนื่อยเท่าไหร่นะฮะสัญญาเขาเหลืออยู่สามปีก็ถือว่าเยอะนะครับสามปี นี่ครับสามปีเนาะแต่ว่าอ่าถ้าเขาอยากต่อก็โอเคงั้นเราก็จะต่อให้นะครับ ให้ไปที่ สี่พัน แล้วกันนะครับดูว่าจะได้ไหมนะครับในเมื่อคุณอยากต่อน่าจะโอเคไหมอ่ะ สี่พัน เดี๋ยวเขาอยากได้ค่าเหนื่อยเพิ่ม <laughs> ฮะอันน่าจะยากค่ะได้ค่าเหนื่อยเพิ่มจากทีมเรา เพราะผมไม่อยากเพิ่มค่าเหนื่อยให้นักเตะอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเดี๋ยวดูว่าผมถ้าเราต่อไม่ได้จริงๆเดี๋ยวยังไงผมก็เพิ่มนะครับ วิงส์ผมวิงส์อยากเป็นตัวจริงโอเคกันเดี๋ยวจัดให้เลยแล้วกันนะครับโอเคเขาต้องการ ห้าพัน เราก็ลองให้ ห้าพัน นะ หรือเขาต้องการเพิ่มค่าเหนื่อย ห้าพันห้าร้อย หรอ โอเคถ้า อี พี นี้ยังต่อไม่ได้เดี๋ยว อี พี หน้าผมต่อให้แล้วกันนะครับสำหรับ คนนั้นเนาะโอเค นี่ฮะ วิงส์ขอลงผมก็โอเคงั้นจัดให้ครับผมลงเลยฮะ โอเคฮะ เริ่มเกมแล้วท่านผู้ชมฮะ โอเคดูกันฮะว่าจะเป็นไง ยังเหมือนยังทำอะไรกันไม่ได้เลยนะครับ นะครับ ยังไม่มีใครทำอะไรได้นะครับ อ่ะท่านผู้ชมผมขอบอกข่าวก่อนนะครับผม ก็คือเราจะจบฤดูกาลแล้วนะครับ จบซีซั่นที่หนึ่งเนี่ย เดี๋ยวผมจะคั่นอาจจะมีเว้นพักไปสักสัปดาห์หนึ่งนะครับ หรือไม่ แล้วก็จะมีคั่นคลิปคั่นนะครับ ก็คือรีวิวนักเตะไทยใน เอส เอ็ม เดี๋ยวมาแน่ครับผม หลังจาก จบ อ่า sheffieldwednesday นะครับ season1 เนาะ เดี๋ยวมาแน่ครับผม แล้วก็ส่วน ท่านผู้ชมหลายคน อ่า เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่นะครับผมว่าผมจะอัดดีไหมนะครับ ก่อนเกมแมนยูกับสเปอร์นะครับ ผมไม่รู้จะอัดดีหรือเปล่านะครับผม เพราะว่าถ้าอัดอ่ะมันจะต้องลง อ่า วันก่อนแข่งเลยก็คือวันเสาร์ ช่วงเช้าๆ แต่ว่าเวลาผมลงวันเสาร์วันที่นัก วันที่วันแมตช์มันจะแข่งเลยอ่ะ มันไม่ค่อยมีใครดูท่านผู้ชม โอเคเรานำแล้วจากแพทเทอร์สันดังนั้น พอไม่มีใครดูปั๊บอะผมก็เลยอาจจะไม่ลงอาจจะไปลงหลังเกมเลยนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าผมจะอัดดีไหมนะครับผม เนาะ เผื่อถ้าท่านผู้ชมอยากดูก็เดี๋ยวผมอัดแล้วกันนะครับผม แต่ไม่แน่ใจให้เดี๋ยวดูก่อนเนาะ ถ้าอยากดูก็คอมเมนต์มาครับผม เดี๋ยวผมอัดนะครับท่านผู้ชมนะ โอเค แมตช์นี้เราชนะไปได้ครับผม หนึ่งประตูต่อศูนย์แบบ แบบ แบบบุดหวิดเหมือนกันนะ โอ้โห ผมวิงส์ได้ อ่า Man of the Match เลยหลังจากขอเราลงตัวจริง ตอนนี้ผมเปลี่ยนแผนมานะครับ เปลี่ยนแผนมาใช้หน้าสอง หน้าคู่นะผม ตามที่เห็นเนาะ ก็จะเป็นโจเกลฮาร์ดลงด้วยนะครับผม เนาะ เกลฮาร์ดตอนนี้ก็เหมือนจะยึดตำแหน่งตัวจริงมาได้แล้วผม เพเทอร์สันก็จะสลับกับทาง อ่า กองหน้าอีกคนหนึ่งของเราอะนะครับ สลับกันไปสลับกันมาเนาะ เพราะว่า อ่า เกลฮาร์ดเนี่ยเขาเป็นแบบคล้ายๆกับ อาโรเบโต เฟอร์มิโนนะครับ คอยช่วยลงไปเล่น อ่า ข้างล่างให้เนาะ คนนี้เขาอยากจะลงเหรอครับ เออ เขาถามว่าทำไมเขาถึงไม่ติดไอ้นี่เนาะ คือผมก็ตอบเขาไปแล้วกันนะว่ามันเป็นเทคนิคนะครับ แทคติกของผมเนาะ โอเคผมเอ่อขออัพ อ่า ค่าพลังโค้ชเราสักหน่อยนะครับ นี่อัพไปเลยผมมิเกลแซมจะได้เก่งๆหน่อยฮะ จะได้ไม่แพ้ เดี๋ยวจะขึ้น อ่า แชมเปี้ยนชิพซะแล้วฮะ นี่ฮะดูหน้ามิเกลแซมดูหน้าเขาไว้ผมเขาจะเป็นโค้ช แบบเจอเก้นคล็อปให้ดูผมมิเกลแซมบอก <laughs> โอเคฮะ มีทีมอะไรมาขอเราไหมฮะ ทีมนี้นะครับผมผมเห็นเนาะในข่าวขอให้เราไปช่วยนะครับ อยู่ในตุรกีนี่ครับ แต่ว่าไม่ไปดีกว่านะครับ เรา ต้องการอยู่กับทางนี่แหละครับผม sheffieldwednesday นะครับ นี่ฮะ โอ้ มีทีมนี้มาอีกฮะท่านผู้ชม งั้นเราจะไปแข่งกันเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยฮะ เกลฮาร์ดจะยึดตำแหน่งตัวจริงนะครับผม นิโควิชด้วยนะครับ แล้วก็ เยสเซนเฟอริกส์นะครับผม เฟอริกด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ น่าจะด้วยนะ กองกลางคนเมื่อกี้ที่ผมย้ายลงมาก็คือตัวนั้นแหละผมที่จะเป็นตัวอามาคอยที่ผมจะปั้นนะครับ ที่ผมจะปั้นผมก็เลยขายตัวนั้นออกไปเนาะก็ขออภัยด้วยนะครับผมตรงนี้อ่าผม ไม่มันไม่ได้อัดนะครับเอ่อโทรศัพท์ผมมันไม่ได้อัดนะครับ ผมก็ตามนี้แล้วกันนะครับ ก็ชนะไปครับผม ต่อไปเราจะเจอกับทางมิลตันนะครับผมมิลตันเนาะ โอเคขออ่ามิลตันอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ขอ train นักเตะนิดนึงเนี่ยผมซ้อมวอร์มนักเตะหน่อยฮะก่อนที่จะไปเจออ่าในลีก เนาะ โอเคฮะเราเจอกับอะไรนะโอ้โห นั่นแหละฮะมิลตันนั่นแหละฮะ line up ตัวจริงของทาง sheffieldwednesday ก็ประมาณนี้เลยครับผมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรจากแมตช์ที่แล้วมากนะครับผม ทางอาบิลิกส์หรือเปล่ากองกลางอากองกลางตัวรับตัวนั้นก็ยึดตำแหน่งตัวจริงไปเลยนะครับ เหมือนตอนแรกก็จะให้วิงส์ลงใช่ไหมแต่ว่าผมขอพักวิงไปก่อนนะครับผมให้ตัวนี้มาแล้วกันนะครับ เราอุตส่าห์ซื้อแทบไม่ได้ลงแล้วเอามาลงหน่อยให้ผมดูที่ว่าจะเก่งขนาดไหนฮะ โอเคฮะวันนี้มาดูสนามหน่อยเราดูเกมหน่อยฮะ ต้องชนะนะฮะเพื่อการันตีหน่อยอ๋อเขาโดนแดงผมเราน่าจะชนะได้นะครับถ้าเขาโดนแดงอย่างนี้ นั่นแหละครับผม โอ้โห โซดาโดผมยิงเข้าไป ยอดเยี่ยมฮะยอดเยี่ยมถือว่าทำได้ดีครับผมผมจะส่งแบรดดี้ลงไปแทนอาเฟริกนะครับ แล้วก็แพทเทอร์สันนะครับผม แล้วก็นี่ด้วยผมวิเชลผมจอห์นวิเชล จากอ่าเป็นนักเตะอาร์เซนอลเนาะเคยเป็นนักเตะอาร์เซนอลอยู่นะครับ ตอนนี้เป็น free agent ผมก็ดึงเข้ามาเลยนะครับ ถ้าปีหน้าโอ้แบรดดี้ยิงครับผมสุดยอด ถ้าปีหน้ากองหน้าเล่นไม่ดีก็จะต้องดึงลาอาสเตอร์ลิงนะครับสเตอร์ลิงของลิเวอร์พูลเนาะ เข้ามาเสริมนะครับเพราะมันเป็นก็อ่าสเตอร์ลิงก็เป็นอ่าเขาเรียกว่า free agent นะครับใน อ่าดึงเข้ามาได้เลยไม่ต้องยื่นถึงสโมสรเพราะเขาไม่มีสโมสรนะครับ โอเคแมตช์นี้เราชนะไปได้แบบสบายๆฮะสองประตูต่อศูนย์ครับท่านผู้ชม อือหือยิงโดย โซดาโดกับแบรดลีย์นะครับผม แบรดลีย์นี่ลงสำรองยังยิงได้นะครับ เพราะเป็นนักเตะใหม่เราด้วยนะครับผมอ่าแบ็กซ้ายจาก ยูเครนนะครับที่เป็น Man of the Match นะท่านผู้ชม แล้วก็ย้ำเหมือนเดิมทุกคลิปอยู่แล้วว่าถ้ามีเสียงอะไรเข้ามาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคอันนี้ก็อ่าขั้นแรกเราอัพไปเต็มแล้วนะเหลืออีกขั้นหนึ่งนะครับมาอัพเพิ่มสักหน่อยผมให้มันเต็มไปเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเราปลดล็อกกันต่อไปเนาะแล้วก็ค่อยนี่แล้วกันนะครับค่อยอัพเพิ่มครับผม เราเหลืออีกแค่ประมาณสามแมตช์นะครับ ก็จะจบฤดูกาลแล้วนะครับ ในลีกเหลืออีกแค่สองแมตช์ครับผมเจอกับวีแกนแล้วก็เจอกับลินคอนซิตี้นะครับ แมตช์สุดท้ายจะเป็นรอบชิงชนะเลิศเจอกับอาร์เซนอลนะครับผม โอเค เดี๋ยวแมตช์ที่เจอกับวีแกนแอตแลนติกเนี่ย เดี๋ยวผมน่าจะไปแข่งหลังไมค์นะครับผม แล้วก็จะมีสองแมตช์สุดท้ายของฤดูกาล แล้วก็จะมีไอ้นี่ครับผม มันน่าจะยังไม่จบง่ายๆฮะ มันน่าจะสัก สิบเอ็ด อี พี อี พี นี้ อี พี เก้า เนาะ สิบ อี พี หน้าแล้วก็ สิบเอ็ด นะครับ เพราะว่าเราต้องเล่น เพย์ออฟ ด้วยนะครับ ถ้าเราไม่จบที่สอง เราต้องเล่น เพย์ออฟ ด้วยนะครับ ไม่งั้นเราขึ้นแชมเปี้ยนชิพไม่ได้นะ เราต้องเล่น เพย์ออฟ ด้วยนะครับท่านผู้ชม ผมว่าเราน่าจะผ่านไปได้นะครับสำหรับ เพย์ออฟ น่าจะขึ้นไปเล่นแชมเปี้ยนชิพได้เนาะ แล้วไม่กี่ อี พี ไม่กี่ซีซั่นเราน่าจะขึ้นแชมป์ อ่า พรีเมียร์ลีกนะครับ แต่ผมว่าผมไม่ได้หวังถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกผมขอแค่ได้ไปเล่นบอลยุโรปก็โอเคแล้วแหละนะ แต่ต้องจบที่สามของพรีเมียร์ลีกด้วยนะฮะ ผมตั้งเป้าไว้อย่างนี้นะสำหรับมิเกลแซมนะครับ มิเกลแซมตั้งว่าบริหารเราตั้งเป้าไว้แบบแบบนี้ดีกว่านะครับผม ก็คือถ้าขึ้นพรีเมียร์ลีกได้ก็ไม่ไล่ฮะ แต่ว่าขอไปที่สามแล้วกันนะครับ โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้แมตช์ต่อไปเดี๋ยวผมไปอัดหลังไมค์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ ติดตามมิเกลแซมแล้วก็ sheffieldwednesday นะครับว่าจะสามารถขึ้นพรีเมียร์ลีกได้หรือเปล่านะครับใน sheffieldwednesday ซีรีส์ครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ